ซิกเขาให้แน่นั่น ซิกเขาให้แน่ เฮ้ย อุ้ย
มื้อนี้เชฟแซมลาวมานึ่งข้าวอยู่เขาน้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งลีลาการนึ่งข้าวของเชฟแซมโลดจ้ะ ลาวนึ่งข้าวไว้ถ้ากินกับลาบเป็ดจ้ะพี่น้องจ๋า อ่ำเป็ดกับข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ มาเด้อ มากินนำกัน โอ้ย สิได้กินบ่นะ ก่องข้าว ข้าวสิขิดออกจากหวดบัดนี้ล่ะพี่น้อง
อันนี้มันเป็นแนวฮวงหวดเด้นี่ ฮวงมวยเด้
เอิ้นมวย
เออ นี่มวย
แต่บ่เคยมี ปั่นกิน ดึงตึกกันตึกกระแตะ
มาเถิน สุกไปเดี๋ยวนี้ สุกไปล่ะ สุกไป
บ่ดิ
มาสิซิมโดนแท้ ซิมข้าวบ่จักข้าวสุกข้าวบ่สุกติเชฟ
บ่แม่นมึงซิกไว้ติ มันสุกไป
ลองกินได้ มันกินบ่
ออกมันกัน บ่สุกกันออกมัน
มาใส่แบบ มาใส่ แล้ว
กว่าสิได้กินข้าวหวดนี้ สุดท้ายแม่ใหญ่รัฐก็เป็นผู้มาส่ายข้าว เชฟแซมลาวว่า บ่ส่ายดอก ซิกให้ซื่อๆ คันมาส่าย ย้านบ่ได้กินข้าวว่าซั่น แม่ใหญ่รัฐก็เต้นไปเต้นมา เต้นมาเต้นไป ลาวว่าลาวเป็นหมอลำเก่าพี่น้อง แม่นอีหลีนั่นล่ะ ลาวลำม่วนๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งลีลาการส่ายข้าวของแม่ใหญ่รัฐเลยจ้ะ เป็นจั่งใด อุ้ย เสร็จแล้ว สุกแล้ว ปั้นใส่ก่องข้าวละบาดนี้พี่น้อง ต้นฉบับของแม่ใหญ่รัฐนี่ ลาวต้องเนียงข้าวซะก่อนพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินข้าวกับแม่ใหญ่รัฐ เบิ่งก่องข้าวแหน่จ้ะ ใส่สองก่องเต็มก่องหมู่กูกเลยจ้า